ก็สวัสดีครับ มาพบกับ part 2นะครับผมรู้วิธีที่จะทำให้เราไปจากที่นี่ได้แล้ว โอเค หายหมด ลุย ผมว่าผมจะทำ mob spawn แถวนี้แหละ หาภารกิจก็คือหาหมู่บ้านให้เจออะไรประมาณนั้นน่ะ ผมไม่อยากสำรวจ biome Snowy Tundra แล้ว เพราะว่ามันไม่มีแน่ๆหมู่บ้านน่ะ ใน Snowy Tundra หมู่บ้านนั้นหายากมาก ตรงนี้แตก สำรวจมานานแล้ว โอ้ เจอเหว เก็บจุกเคไปด้วย มองไม่เห็นเลยวะ โอเค แสงเริ่มกลับมาเป็นปกติ เริ่มมองเห็นแล้ว เอ้ย เหมือนเห็นรูนพอร์ทัลเลย หรือตาฝาดวะ อ้อยตก ยังหาหมู่บ้านไม่เจออีก ถ้าขืนผมยังอยู่ตรงนั้น ถ้าขืนผมยังอยู่ใน biome snowy tundra ต่อ ผมหิวตายแน่ มันมี glowing lichen อยู่ตรงนั้นวะ ทำน้ำอีกแล้ว สำรวจไม่ได้นะ เข้าไปตายแน่ อ๋อ สำรวจมานานแล้วยังไม่เจอหมู่บ้านเลย ใช่อย่างที่คิดไหม ใช่ในบ่อลาวาจะชัดเลย เดือดปุดๆอยู่อย่างนี้ ถ้าลงไปนิดเดียวสุก รับรองสุก ทำไมไม่เจอหมู่บ้านเลยวะ ผมว่าหายันเช้าก็ไม่เจอหมู่บ้านนะ เมื่อก่อนหมู่บ้านมันหาง่ายมาก แต่ตอนนี้หาไม่ค่อยเจอเลย ใกล้เช้าแล้ว หมู่บ้านไบโอมเดเซิร์ตก็ยังดี เฮ้ย เฮ้ย เจอซากเรือ แต่มันเป็นซากเรือคว่ำอ่ะ งั้นผมว่าผมเอาตรงนี้แหละเป็นฐานทัพ ซุปสเปเชียลสตีล เจอบล็อกมอส สามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ แล้วก็สามารถปั๊มอาซีเรียได้สบาย เดี๋ยวไม้ jungle เปล่าวะ เก็บไปด้วยแล้วกัน เอากล่องไปด้วยเพราะว่าต้องประหยัดไม้เอ้ยเจอเต่าทะเล ก็ผมไม่กล้า add เพื่อนมาเล่นด้วยเพราะว่ากลัวว่าไอ้เพื่อนมันจะ ระเบิดหลังอะไรประมาณนี้ แหลกแหลก เต่าทะเล เอ้ย ต้นไทกะขนาดใหญ่นี่หว่า เจ๊แกะ นี่นะดรอปเนื้อสองเลย ได้อาชีพเมนเฉย เฮ้ยรับเคฟ ต้องแคปเก็บไว้ เอ้ย biome jungle นี่หว่า ทำเตียงนอน safe ๆไว้แถวแถวนี้แล้วกัน มันขนแกะคนละสีอ่ะ ถ้าเรายังไม่มีเตียงนอนเราห้ามตายเด็ดขาด เดี๋ยวค่อยสำรวจแล้วกันลัสเคปอะ ทำไมไม่มีแกะเกิดเลยวะ ไม้ต้นโอ๊กทำไมต้น dark oak ต้นนี้มันดูแปลกๆแฮะ เจอต้นอาเซเลียว่ะ ใต้นี้ก็มีลัดเคฟ ชัวร์ ต้องทำที่เซฟก่อนอะ แถวนี้มันไม่มีแกะเลยวะ จะได้สำรวจไหมเนี่ยลัดเคฟอะ ทำไมแกะมันหายากจังวะ เจอลูกเต๋า ลองกินเลยนะ โอ้โหได้วิกเน็ตโคตรแย่ ลองสักหน่อยดิ อ้าว กลายเป็นเดินผ่านเฉย โรติดเดิร์ด สามารถขุดออกมาได้ตรงๆเลย ก็มีไบโอมจังเกิลตรงนี้ ทำไมมันไม่มีแกะเกิดเลยวะ หาแกะอีกตัว อีกสองตัวก็หาไม่เจอ ไอ้นี่ก็สามารถทำ MLG ได้เหมือนกัน โอ้ย ตายใจ โมโหขุดทิ้งเลย เฮ้ย ขอให้ drop ผลสองเถอะ โอ้โห drop ผลหนึ่ง หาแกะให้เจอ มัน drop skill ป่ะ แถวนี้น่าจะมี skill ดิ มี biome giant spruce taiga ตรงนั้น แล้วก็ ไม่มีแกะเกิดเลยวะ ต้องทำ mob spawn แล้ว โอ้หมาป่า อยากได้แกะ แกะอยู่ไหนวะ ทำไมแกะไม่เกิดเลย เฮ้ย ก็ขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน